ชาวบ้านชุมชนหมู่สี่หมู่ห้านะคะของตำบลโนนมะเค็งเราก็ได้รับผลกระทบ มานานแล้วค่ะหลายปีแล้วเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะทางขยะโพเวสที่เขาทำแบบ เขาทำแบบเอาแต่รายได้ แล้วไม่ดูแลชุมชนเลย
อืม
แล้วดูการไหนพอถึงหน้าฝนมาเขาจะทำอย่างนี้ทุกปีแล้วทำไมทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนต้องให้ชาวบ้านมาเรียกร้อง ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลมาดูแลทำไมเขาทำอย่างนี้ทำทุกปีให้ชาวบ้านเดือดร้อนต้องมาเดินเรื่องมาร้องเรียนให้บริษัททำให้มันถูกต้องตาม ไอ้กฎหมายชาวบ้านเดือดร้อนค่ะถึงได้มาวันนี้แล้วก็หลักฐานที่เขาทำอ่ะคือตามรูปถ่ายนะคะแล้วชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆถึงได้มากันนะคะ ในวันนี้ค่ะ ก็ให้บริษัทเขาดูแลชุมชนมั่งไม่ใช่เอาแต่รายได้ และทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
ครับ
ฝาก
ค่ะ
ฝากหน่วยงานด้วยครับฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ฝาก ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะวันนี้คือชาวบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกเพราะไม่ได้เรียนมาทางว่าขยะตัวเนี้ยเอามาเทวันเนี้ยกี่เที่ยวมีสารพิษอะไรมาก ร้ายแรงยังไงชาวบ้านไม่รู้ค่ะ
อืมครับเหลือเนี่ย พอรับเรื่องเราทำไงต่อ
ก็เดี๋ยวเรารับเรื่องเข้าระบบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมอบหมายให้พนักงานเจ้าหน้าที่ของเราไปตรวจสอบนะครับ ให้เป็นไปตามข้อกฎหมายทุกทุกอย่างนะครับ ทั้ง อี เอ ทั้งอะไรต่างๆนะครับ ขณะเดียวกันเราก็จะบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งศูนย์ดำรงธรรม คสจ กรมนอะไรต่างๆในในพื้นที่ของจังหวัดเราไปตรวจสอบร่วมกันนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็จะเชิญภาคประชาชนเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อความสบายใจครับผม
อืม เราอยู่ลงพื้นพื้นที่วันไหน
ก็วันนี้แหละครับ เดี๋ยว
กี่โมง
ก็เดี๋ยวจะตามกันไปเลยนะครับ
ตอนนี้เลยใช่ไหม
ก็ อาจจะไม่ทันอาจจะอาจจะเป็นบ่ายโมงนะครับ
โมงบ่ายโมงครับผม
สิ่งที่ชาวบ้านแจ้งมาเนี่ยมันมันมีความผิดเป็นความผิดตรงไหนบ้าง
เออเดี๋ยวเราขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
อืมครับผม
อันนี้ต้องถ้าถ้ามันมีความผิดจริงเนี่ยไม่ปฏิบัติตามพรบโรงงาน
อ๋อมันมีข้อกฎหมายเขียนไว้อยู่แล้วครับว่าจะต้องทำอะไรหนึ่งสองสาม
อืม
อืม
ครับ
มันต้องถึงขนาดแบบให้หยุด
อันนี้ขอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันแค่ไหนนะครับ
หลักฐานที่ชาวบ้านมายื่นนี้ไม่มีข้อเท็จจริงเลยเหรอ
ขอตรวจสอบก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งยื่นเอกสารนะครับ
อ่า
โอเค
เท่าที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังมันมันมันไม่มีความผิดเลยใช่ไหมฮะหรือต้องไปดูครับ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เราต้องเห็นด้วยตาก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปดูข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
โอเค